สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ คุณครูจะพานักเรียนนะคะ มาเรียนรู้กันเกี่ยวกับแผนภูมิรูปภาพและตารางทางเดียวค่ะเด็กๆ แผนภูมิรูปภาพนะคะคืออะไร ก็คือตารางแผนภูมิที่เราจะใช้รูปภาพในการแสดงแทนจำนวนของสิ่งต่างๆ โดยที่เขาก็จะระบุมาว่าในแต่ละตารางนั้นแสดงข้อมูลเกี่ยวกับอะไรและรูปภาพที่ให้นั้นใช้แทนจำนวนเท่าไหร่นะคะเด็กๆ ไปดูตัวอย่างแรกกันค่ะ ใบบัวบันทึกนมกล่องที่ดื่มใน ห้า วัน ได้ข้อมูลดังนี้ดังตาราง ดังตารางที่เด็กๆเห็นนี้นะคะ ทีนี้เวลาทำเกี่ยวกับแผนภูมิรูปภาพ คุณครูอยากจะให้วิธีการ อ่าสำหรับเด็กๆนิดนึงค่ะ ก็คือขั้นแรกเมื่อเด็กๆเห็นตารางนะคะ ให้เด็กๆดูก่อนว่าตารางอันนี้คืออะไร เราจะรู้ได้อย่างไรว่าตารางนี้คืออะไร ให้เด็กๆดูได้จาก นี่ค่ะ ด้านบน ด้านบน อ่า ด้านบนตารางตรงนี้นะคะ จะบอกว่าค่ะว่าตารางอันนี้คือตารางที่เกี่ยวกับอะไร ชื่อตารางนั่นเองค่ะเด็กๆ จะอยู่ด้านบนนะคะ และเมื่อเด็กๆดูด้านบนเสร็จแล้ว ลำดับที่สองก็คือให้เด็กๆดูด้านล่างสุดค่ะ ก็คือการกำหนดรูปภาพแทนจำนวนของสิ่งของต่างๆนั่นเอง อันนี้ก็เป็นอันที่หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นลำดับที่สองที่เด็กๆจะต้องดู จากนั้นเมื่อเด็กๆดูครบสองอย่างแล้วให้มานับจำนวนค่ะ ก่อนที่จะตอบคำถามนะคะ ให้เด็กๆมานับจำนวนก่อน เขาบอกว่าตารางอันนี้คือจำนวนนมกล่องที่ใบบัวดื่มใน ห้า วันค่ะ และด้านล่างบอกว่ากำหนดให้นมกล่องหนึ่งรูปเนี่ยแทนจำนวนสองกล่องนะคะ ทีนี้เมื่อดูครบแล้วเด็กๆมาไล่ดูในแต่ละวันเลยค่ะ อันตารางรูปภาพนี้นะคะ ก็จะอยู่ในลักษณะแนวนอนเนาะ วันจันทร์ค่ะเด็กๆ หนึ่งรูปแทนสอง สองรูปแทนสี่ สามรูปก็แทนหกกล่อง ดังนั้นวันจันทร์ดื่มไปทั้งหมดหกกล่อง วันอังคารค่ะ หนึ่งรูปแทนสอง สองรูปแทนสี่ เด็กๆเขียนแบบนี้ลงไปในตารางก่อนเลย ต่อมาค่ะวันพุธหนึ่งกล่องมีแค่หนึ่งรูป หนึ่งรูปแทนจำนวนสองกล่องนะคะ วันพฤหัสบดี สองกล่อง สี่กล่อง เด็กๆเขียนแบบนี้ก่อนที่จะไปหาคำตอบนะคะ เพราะว่าจะทำให้ไวแล้วก็ทำถูกต้องด้วยค่ะ วันศุกร์ค่ะ สอง สี่ หก แปด แสดงว่าวันศุกร์ดื่มไปทั้งหมด แปด กล่องแบบนี้นะคะ เมื่อเด็กๆทำขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สอง และก็ขั้นตอนที่สาม เสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนถึงจะมาเขียนคำตอบนะคะ มาดูว่าโจทย์ถามอะไรไปบ้าง ข้อที่หนึ่งค่ะ แผนภูมิรูปภาพนี้แสดงจุดๆๆรูปภาพแผนภูมิรูปภาพนี้แสดงอะไรนะคะ ก็ให้เด็กๆเอาหัว ชื่อชื่อตารางนี้มาใส่ที่อยู่ด้านบนที่อยู่หมายเลขหนึ่งนะคะ เด็กๆเขียนใส่ได้เลย แผนภูมิรูปภาพนี้แสดงด้านบนนี้นะคะ ขอใช้ปากกาเล็ก จำนวน จำนวนนมกล่องนะคะ จำนวนนมกล่องเขียนให้ครบเลยค่ะ ที่ ใบ บัว ดื่ม ใน ห้า วัน อันนี้ก็คือสิ่งที่โจทย์ต้องการนะคะว่าแผนภูมิรูปภาพนี้แสดงอะไรก็คือชื่อเนาะ ข้อสองค่ะ รูปหนึ่งรูปแทนจำนวนนมกี่กล่องคะเด็กๆ ให้ดูเลขที่สองด้านล่าง หนึ่งรูปแทนจำนวนนม สองกล่องก็ใส่เลขสอง วันจันทร์ใบบัวดื่มนมไปกี่กล่องจากที่เรานับกันมาเมื่อกี้แล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถเอาตัวเลขมาใส่ได้เลย วันจุดๆๆกับวันจุดๆๆใบบัวดื่มนมจุดๆๆเท่ากัน วันอะไรที่ดื่มนมเท่ากันบ้าง ก็จะมีวันอะไรคะเด็กๆ วันอังคาร สักครู่นะคะ วันอังคาร สี่กล่องใช่ไหมคะ กับวันอะไรคะ สี่กล่อง อ่า วันอะไรคะ วันพฤหัสบดี เด็กๆก็ใส่พฤหัสบดีได้เลย กี่กล่องเอ่ย จำนวน สี่กล่องเท่ากันแบบนี้ วันจุดๆๆดื่มนมน้อยที่สุด ดูจากรูปภาพตารางรูปภาพของเราวันไหนดื่มนมได้น้อยที่สุด ก็คือวันพุธนั่นเอง วันไหนดื่มนมได้มากที่สุด อ่า ข้อหกให้เด็กๆตอบเองนะคะ แล้วก็ข้อที่เจ็ดถามว่ารวม ห้า วันใบบัวดื่มนมทั้งหมดกี่กล่อง เด็กๆก็เอาจำนวนนมของแต่ละวันมาบวกรวมกัน โอเคนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างแรกนะคะ แผนภูมิรูปภาพในลักษณะแนวนอน ต่อมาค่ะเด็กๆ แผนภูมิรูปภาพที่อยู่ ในลักษณะแนวตั้งและก็แนวนอนนะคะ มีทั้งสองแบบเลยก็คือ ตารางที่หนึ่ง จำนวนสัตว์ที่เลี้ยงนะ จำได้ไหมคะที่คุณครูบอกว่า อันนี้คืออันที่หนึ่งที่เด็กๆจะต้องดู อันที่สองคืออันนี้ที่เด็กๆจะต้องดู แล้วก็ให้เด็กๆมานับ เห็นไหมคะ อันนี้เขามีตาตารางคะจำนวนสัตว์ที่เลี้ยงในเดือนมกราคม อันที่สอง จำนวนสัตว์ที่เลี้ยงในเดือนสิงหาคมของแต่ละตารางก็จะเป็นแบบนี้ อันที่หนึ่ง อันที่สอง ให้เด็กๆดูนะคะ มารูปแรกค่ะเด็กๆ กำหนดให้รูปวงกลมหนึ่งรูปแทนสัตว์ห้าตัวมาช่วยกันนับนะคะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า แบบนี้ เป็ดบ้างค่ะ ห้า สิบ สิบห้า เป็ด สิบห้า ตัว ปลาค่ะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ ก็เขียนแทนตัวเลขไว้แบบนี้ก่อนใส่คำตอบนะคะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ นก ยี่สิบ ตัว แล้วก็วัว ห้า นะคะ แบบนี้ครบ มาตารางต่อมาบ้างค่ะ กำหนดให้สี่เหลี่ยมหนึ่งรูปนะคะ แทนจำนวนสัตว์ทั้งหมด สิบ ตัว สิบ ยี่สิบ สามสิบ แสดงว่าอันนี้คือ สามสิบ ตัว เป็ดค่ะ สิบ ยี่สิบ อ่า แต่เด็กๆสังเกตอันนี้นะคะว่ามันคือครึ่งหนึ่งนะคะ ไม่เต็ม ถ้าเต็มรูปแสดงแทนสัตว์ทั้งหมด สิบ ตัว แต่ถ้าครึ่งหนึ่งก็แสดงว่ามันแทนแค่ครึ่งเดียวนั่นก็คือ ห้า ตัว ดังนั้นเป็ดก็จะได้เป็น สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า แบบนี้ ต่อไปปลาค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบ ตัวแบบนี้ นก สิบ กับอีกครึ่งหนึ่งก็คือ ห้า แต่ว่านกมี สิบห้า ตัว และสุดท้ายก็คือวัวอีกจำนวน สิบ ตัวนะคะ เมื่อเด็กๆทำครบแบบนี้แล้ว เด็กๆก็สามารถตอบคำถามที่คุณครูถามได้แล้วนะคะ ฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงสัตว์ทั้งหมด จุดๆชนิด กี่ชนิดคะ เด็กๆนับสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทั้งหมด ห้า ชนิด ถูกไหมคะ แต่แค่สองตารางนั้นแสดงแค่แตกต่างกันตรงแค่เดือนมกราคมกับเดือนสิงหาคมแค่นั้นเอง และ ห้า ชนิดของเรามีอะไรบ้าง เด็กๆก็เอามาเขียนเลยค่ะว่ามีไก่ มีเป็ด มีปลา มีนก แล้วก็มีวัว ประมาณนี้ค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆอ่านคำถามนะคะ แล้วก็ตอบคำถามเนาะ แต่คุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ ให้นับ นับจำนวนตารางแผนภูมิรูปภาพให้ได้ก่อนนะคะ พอเด็กๆนับได้แล้วเด็กๆก็จะสามารถหาคำตอบมาใส่ได้นั่นเอง ไปดูที่ข้อเจ็ดดีกว่าค่ะเด็กๆ ถ้าในเดือนมกราคมกำหนดให้รูปวงกลมแทนจำนวนสัตว์ สิบห้า ตัว จะต้องวาดรูปวงกลมแทนจำนวนปลากี่รูป เราไปดูว่าของเก่ามันมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ ปลามันมีทั้งหมดเดือนมกราคมเนาะ ปลามันมีทั้งหมด สามสิบ ตัว และเขาบอกว่าปลา สามสิบ ตัวเนี่ย ถ้าคุณครูกำหนดให้ หนึ่ง วงกลมแทน สิบห้า ตัว แล้วครูจะต้องวาดรูปวงกลมกี่รูปถึงจะแทนสัตว์ทั้งหมด สามสิบ ตัวนั่นเอง ไปหาคำตอบมาใส่ให้คุณครูนะคะเด็กๆ ไปดูข้อต่อไปกันเลย ค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ ในส่วนของหน้านี้ค่ะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับตารางทางเดียวนะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ต้นกล้าเดินสำรวจรถประเภทต่างๆที่จอดในโรงเรียนเพื่อจัดทำป้าย แสดงที่จอดรถของโรงเรียนนะคะ ก็จะมีรถหลากหลายประเภท อันนี้แยกกันนะคะ ระหว่างรถตู้กับรถเก๋งเราแยกกันเนาะ ทีนี้เด็กๆมาดูทีละคันค่ะ คันแรกที่เราเห็นก็คือรถจักรยานใช่ไหมคะ ในช่องแรกประเภทรถเด็กๆก็เขียนคำว่า ขออภัยค่ะ ตกคุณครูลบก่อนนะ ในช่องแรกเด็กๆก็เขียนตามเลยค่ะ คำว่า จักรยาน หนึ่ง ขีดนะคะ คันที่สองก็คือ จักรยานยนต์ อ่ะ มาเขียนอันที่สองเลย จักรยานยนต์ หนึ่งคันก็หนึ่งขีด ต่อไปค่ะ รถเก๋ง หนึ่งขีด ต่อไปค่ะ อันที่สี่ กระบะ หนึ่งขีด ต่อไปค่ะ รถตู้ อ่ะ ให้เขียนเกินมานะคะ ช่องไม่พอ รถตู้ก็หนึ่งขีด ต่อไปค่ะ รถเก๋ง เรามีแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็มาขีดเลย อันที่สอง อันที่สาม อ่า ใช่ค่ะ ต่อมาเป็นรถเก๋งก็ขีด อันต่อมาเป็นกระบะ ก็มาขีดในช่องกระบะแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะเริ่มวนซ้ำแล้ว รถเก๋งคันที่สี่ค่ะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ สมมุติว่าเด็กๆไล่ไป อ่ะ ให้ครบเลยแล้วกัน จักรยาน อ่ะ ไล่ไปจนถึงคันนี้ รถเก๋ง เมื่อนักเรียนขีดครบสี่นะคะ อันที่ห้า ไม่ให้เด็กๆขีดแบบนี้แสดงจำนวนห้านะคะ เราจะใช้วิธีการขีดแบบนี้ค่ะ แสดงจำนวนห้า แสดงว่าหนึ่งก้อนอันนี้คือจำนวนห้านะคะ คล้ายๆกับป้ายเลือกตั้งนะคะ เวลาเขาเลือกตั้งเขาก็จะขีดแทนจำนวนแบบนี้ ให้เด็กๆนับไปเรื่อยๆค่ะ ว่าได้ทั้งหมดกี่คัน แล้วก็รอยขีดแต่ละมีกี่ขีดเด็กๆก็มาเขียนเป็นตัวเลขลงในช่องนี้นะคะ ทั้งหมดห้าประเภทเนาะ อันนี้คือตารางทางเดียว ไปดู เมื่อเด็กๆเรียบร้อยแล้วก็นะคะ ก็ตอบคำถามอันนี้ได้เลย อันนี้ไม่ยากนะคะ ต่อมาค่ะหน้านี้ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ จำแนกเครื่องดนตรีประเภทต่างๆนะคะ มีเครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี เครื่องเป่านะคะ ใช้วิธีการวงกลมเหมือนเดิมค่ะ เด็กๆจะทำให้เราไม่สับสนนะคะ อย่างอันแรกค่ะ แคน แคนเป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่า เด็กๆก็นำมาเขียนแคนตรงนี้ อันที่สอง กรับ กรับเป็นประเภทตรี ตีนะคะ เด็กๆก็นำกรับมาเขียนในเครื่องดนตรีประเภทตีแบบนี้นะคะ เว้นวรรคให้เรียบร้อยให้ครบทุกชิ้นเลยนะคะ ถ้านักเรียนใช้วิธีการวงแบบนี้นะคะ จะทำให้นักเรียนไม่หลงไม่ลืมนะคะ ในแต่ละรูปภาพเนาะ อันนี้ไม่ยากค่ะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่า กระทรวงการคลังมีนโยบายพัฒนาและกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ ด้วยการสนับสนุนการท่องเที่ยวเมืองรองในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยทั้งหมด ห้าสิบห้า เมืองรองดังนี้เป็นตารางทางเดียวมาแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนมาตอบคำถาม เขาก็จะมีข้อมูลให้แหละ อันนี้นักเรียนสามารถตอบได้เลยนะคะ ดูจากข้อมูลแล้วตอบได้เลย เมื่อเด็กๆทำอันนี้เสร็จแล้วนะคะ เอามาทำพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ ภาคเหนือมีกี่เมืองรองคะ ช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า และ สิบหก ก็เขียน ภาคเหนือมี สิบหก เมืองรอง ภาคกลางค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด เมืองรอง อีสาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด และ สิบแปด เมือง เอาภาคอีสานอยู่ตรงนี้ ภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะคะ ชื่อเดียวกัน ภาคใต้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ภาคใต้ทั้งหมด เก้า เมืองรอง ภาคตะวันออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ คุณครูช่วยทำช่วยเฉลยไปเลยนะคะ ห้าเมืองรอง แล้วในหน้าต่อไปเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนตารางทางเดียวแสดงข้อมูลเมืองรองในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย ตารางทางเดียวเป็นยังไงคะ ตารางทางเดียวก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ดังนั้นเรามีแค่สองหัวข้อใช่ไหมคะ คือด้านบนนะคะ นักเรียนก็จะต้องเขียนข้อมูลนะคะ ว่ามันมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ตรงนี้นักเรียนก็จะได้เป็นภาคนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นจำนวนเมืองรอง วงเล็บ วงเล็บด้านล่าง จังหวัด นี่นะคะ ทีนี้ก็ใช้การขีดเส้นค่ะ ลากเส้น เราก็จะทำการเป็นกรอบแบบนี้นะคะค่ะ ขีดเส้นแบ่งเลย ภาคอะไรบ้างคะที่เมื่อกี้นี้ ภาคแรกคือ ภาคเหนือ ใช่ไหมคะ ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคที่สาม ภาคอะไรคะ ภาคใต้ ภาคที่สี่มาเขียนเอง แล้วก็ภาคที่ห้ามาเขียนเอง ส่วนฝั่งนี้ข้อมูลที่เราได้จำนวนตรงนี้นะคะเนี่ย ที่เด็กๆเขียนเด็กๆก็มาเขียนตรงนี้เลย สิบหก แค่นี้ค่ะเด็กๆ ก็คืออันนี้ก็คือขั้นตอนการเขียนนะคะ ตารางทางเดียวแล้วเด็กๆก็ตีกรอบให้เรียบร้อยนะคะ ชื่อ เอาตีให้ครบ แบบนี้ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการเขียนข้อมูลตารางทางเดียวนะคะ เด็กๆก็ย้อนดูนะคะว่าการบ้านข้อไหนผิดก็สามารถแก้ไขได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะว่าคุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องใดนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะเด็กๆ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ